ยังไม่ทันลูกค้าเลยอ่ะเนาะเอาแล้วตกลงคืนนี้ตัวเองจะแยกมา
ตัวเองอะอะไรกับเป็นข้อใจอ่ะ
อาเนียงตัวเองคิดอะไรอ่ะ
อะไร
เขาไม่ถึงเย็บผ้า
ตัวเองชอบชวนเย็บค่ะ
เดี๋ยวได้หยิกเหนียงเลยอ่ะ
เหม็งอ่ะ
โอ้ ตัวเอง
ไอ้ลูก
ลูกเรามั้งหายไปไหนอ่ะ
ลูกเรา
ลูกเอ้ยลูกเอ้ย ลูกกลับไปก่อนลูกกลับไปก่อนกลับไปก่อนแม่ยังไม่ได้เรียกแม่มึงเรียก แม่มึงเรียกแม่มึงเรียกก่อน
อานายอ่ะอานาย
ไหนเหรอ เบ๊กเอ้ยอาเบ๊ก อาเบ๊กอยู่ไหนลูก
อาเบ๊กอานายโอ้ยไปไหนมาเนี่ยแม่จะสอนเย็กเย็กเย็กค่ะก็ไม่รู้จักดู
เขาบอกตัวเองแล้วใช่ไหมฉันต้องให้ลูกตัวโตก่อนวันนี้ไง
โอ้ยังสองไม่
ยังอย่าพึ่งตอนนี้เราตั้งหน้าตั้งตาตั้งตา
ว่าไงลูก
เอาว่าไง ลูกมาทำไมลูกเอาแม่เรียกแล้วลูกวิ่งมาทำไมลูกเอาลูก
ลูกค้ามา เอาผ้าแล้ว
อ้าว
เย็บผ้าเสร็จหรือยังอ่ะเย็บเสร็จแล้วยก
ลูกคะ มา
เลยอ่ะยก
เลอะช่วยกันเอาผ้าใส่ลังนะเอาผ้าใส่ลังนะแล้วให้ลูกค้าอะไรลูกค้า
หรือก็ออกไปเล่นข้างนอกนะเดี๋ยวว่าจะ
ตัวเองมันดี
วางนี้นะไม่ต้องเย็บแล้วคืนนี้ พระเอาของไปแล้วเราไปนอนกัน
เราก็ว่าอย่างนั้นนะนอนมันเหนื่อยมาทั้งวัน
แต่ตัวเองเขาก็เปิกเหม่งอยากเปิกเหม่งหู แก่แล้วก็ยังเปิกเหม่ง
เนี่ย
เปิกเขาทั้งวันทั้งคืนยังไม่เบื่ออีกอ่ะ ความสุขของเขาอ่ะเหม่งอ่ะ
เหนียว
ไปนอนกัน
ขออนุญาตนะคะขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของน้องทั้งสองนะคะแต่ที่เล่นมาทั้งหมดน่ะลูกนำไว้ก่อนค่ะ
เอาไป
โอเคครับปรบมือให้กับสีขาวด้วยสุดยอดสุดยอด อะไรครับต่อเลยครับสีฟ้าครับสีฟ้า
ไงล่ะเจอเย็บผ้าเข้าไป
<laughs>